พอดีจะแนะนำแพทย์ที่ประจำที่คลินิกของกันพิลมของเราด้วยนะครับ ซึ่งแพทย์ท่านนี้เนี่ยชื่อนายแพทย์วริศรสุวรรณฉัตรชัยนะครับ มีความชำนาญและจบทางด้านผิวหนังมาโดยตรง จะประจำอยู่ที่คลินิกที่นี่ทุกวันนะครับ โดยแพทย์ท่านนี้เนี่ยจะเป็นคนดูแลคนไข้ทุกๆ คนที่มาที่คลินิกนี้นะครับ จะสามารถสั่งยาและรักษาโรคผิวหนังได้ด้วย นอกจากการทำหน้าแล้วนะครับ
ก็จะลิ้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยไปนิดนึงคือถ้าเกิดว่าเขาจะเทียบคืออยู่ในวงนี้ดีที่สุด excellent ดีเลิศเลย
อ่าฮะอ่าฮะ มันก็พิมพ์เข้าเกณฑ์อืม
ครับ ครับ ถ้าเป็น good เนี่ยก็คือขยับออกมานะครับ
อืมอืม
demand for care คือเริ่มคือดูแลน่าจะอยู่ใน
สาวมันสิวเยอะไงแล้วก็รู้สึกรูขุมขนมันจะห่าง
อ๋อครับพอเราเนี่ยมันอันนี้รูขุมขนดี
แล้วไม่เคยนวดหน้านะ
เขาไม่เคยเลยเหรอครับ
เลย มันเคยทำอะไรกันหน้าเลยดีไหมคะ
ได้ครับ
วันนี้พี่แดงจะว่าง
ครับทำได้ครับได้เลยครับ
นะ โอเคขอบคุณมากๆเลย
ได้ครับยังไงขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับ
นะน่ารักมากเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นแขกรับเชิญท่านแรกนะครับ จะมาใช้เครื่องตัวไตโพล่าตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องการยกกระชับผิวหน้าของเรา โดยใช้ประจุไฟฟ้านะครับเราเชิญแขกขึ้นบนเตียงนะครับ ครับซึ่งในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมีการทำ cleansing หน้าก่อนนะครับหลังจาก cleansing หน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มใช้เครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นขั้นตอนแรกอยู่นะครับที่เราต้องทำการ cleansing เพราะว่าในคนไข้บางคนเนี่ยจะมีการแต่งหน้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำการ cleansing เครื่องสำอางออกให้หมดก่อนนะครับ ส่วนครีมตัวนี้เป็นครีมที่ใช้ในการ cleaning โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะมีความละเอียดพอสมควรแล้วก็นุ่มด้วย หลังจาก cleansing ไปแล้วเนี่ยใบหน้าของคนไข้ก็จะมีความนุ่มกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะครับ ลักษณะการ cleansing เนี่ยจะมีการสไลด์ที่ใบหน้าเบาๆนะครับ ซึ่งการ cleansing ตรงนี้จะมีการนวดร่วมด้วยนะครับเป็นการนวดหน้าเพื่อผ่อนคลายนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนในการเช็ดตัว cleansing นะครับ เราจะเช็ดจากเริ่มที่คางขึ้นมาก่อน ก็จะเป็นการเอาเครื่องสำอางออกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำเครื่อง RF กันนะครับเพื่อเป็นการยกกระชับผิวหน้าขึ้นมาเครื่อง RF ตัวนี้เราเรียกว่าตัวไตรโพล่านะครับซึ่งเป็นตัวเครื่องมือที่เขาเน้นในเรื่องการยกกระชับโดยใช้พวกประจุไฟฟ้าในการยกกระชับผิวหน้าของเราโดยประจุไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถซึมลึกลงสู่ผิวหนังชั้นไขมันของเราได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างดีในเรื่องการยกกระชับพอสมควรนะครับผม
ตัว RF หรือ Radio Frequency ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใช้ในการทำให้ผิวเนี่ยยกกระชับขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยในคนไข้รายนี้เนี่ยจะกังวลในเรื่องของริ้วรอยนะครับที่เป็นรอยเหี่ยวย่นนะครับเป็นริ้วรอยใต้ตานะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของร่องแก้มตัว RF ก็จะเป็นเน้นในบริเวณ2บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะดูขั้นตอนในการทำต่อไป
โดยขั้นตอนแรกของการทำหน้าตรงนี้เนี่ยเราเริ่มที่15 นาทีนะครับผม ซึ่งจะสังเกตว่าเป็นการลักษณะที่เราหมุนวนอยู่บริเวณที่คางที่แก้ม หรือว่าตรงจุดไหนที่เราต้องการยกกระชับใบหน้านะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นการที่เราใช้ตัวประจุไฟฟ้าซึมลึกลงสู่ผิวหนังชั้นในเป็นตัวยกกระชับผิวหน้าได้ ซึ่งที่เห็นเป็นแสงสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยเป็นแสง LED นะครับซึ่งแสงตัวนี้เขาเน้นในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะครับ แสงสีน้ำเงินตัวนี้เป็นคลื่นความถี่อย่างหนึ่งที่เขาเน้นในเรื่องการยกกระชับผิวหน้านะครับผม
สำหรับข้อดีของการทำ RF หรือ Radio Frequency นี่ก็คือสามารถทำได้กับทุกสภาพผิวด้วยนะครับ แล้วก็ผิวที่เริ่มมีความหย่อนคล้อย หรือว่าผิวที่ดูไม่กระชับไม่ตึงเนี่ยครับพอเริ่มทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจะเริ่มเห็นผลได้เนี่ยบางคนเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้เห็นผลที่ต่อเนื่องในระยะยาวเนี่ยแนะนำทำซ้ำประมาณ 2 อาทิตย์ต่อครั้งนะครับ ก็จะเห็นผลสักประมาณครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 เนี่ยร่องลึกรวมถึงรูขุมขนจะที่ ไม่กระชับเนี่ยจะดูกระชับและก็เนียนใสขึ้นครับผม
ครับก็หลังจากที่ทำเครื่อง RF ไปแล้วเนี่ยที่บริเวณใบหน้าเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกว่านิ่มขึ้นค่ะ
นิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
และสบาย
สบายใช่ไหมครับแล้วตอนที่เขาวนเนี่ยรู้สึกว่าสบายหน้าในการนวดหน้าด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วริ้วรอยที่เกิดขึ้นก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามัน น้อยลงไปเยอะเห็นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับก็คือหลังจากการใช้ตัว RF ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยพวกริ้วรอยที่อยู่บนใบหน้าของเรานะครับรวมทั้งความหย่อนคล้อยบนแก้มของเราเนี่ยจะมีความยกกระชับขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับน้องคนนี้นะครับก็จะมีปัญหาหลักๆเนี่ยช่วงวัยรุ่นก็คือจะมีปัญหาเรื่องของสิวรวมถึงรอยดำจุดด่างดำจากสิวนะครับเครื่องมือที่จะใช้ในการรักษาของเราวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง LED ที่หมอได้บอกไปแล้วนะครับว่า LED หรือ Light System ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการทำให้รอยแดงจากสิวรวมถึงฆ่าเชื้อแบคทีเรียทำให้จุดด่างดำต่างๆจางลงและทำให้หัวสิวเนี่ยยุบลงนะครับ
ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ คนไข้ได้ทำแสงสีแดงที่ช่วย ลดอาการของสิวรอยดำนะคะ ซึ่งตัวสีแดงทำไปแล้วประมาณ 15 นาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นแสงสีฟ้านะคะ ซึ่งแสงสีฟ้าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อที่ทำฆ่าเชื้อโรคที่ทำให้ก่อให้เกิดสิวอะค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็คือจะ ทำเหมือนกันกับคนไข้นะคะ ประมาณอีก 15 นาทีค่ะ ซึ่งหลังจากทำสองตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าคนไข้เนี่ยจะมีผิวหน้าที่ดูขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็รอยดำเนี่ยอาจจะดูลดลง ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่คุณหมอได้บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า ซึ่งคนไข้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของรอยดำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำอาทิตย์ละครั้งก็คงจะเพียงพอค่ะ เดี๋ยวหลังจากทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคนไข้จะมีหน้าผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสขึ้นหรือเปล่านะคะ ค่ะต่อไปนะคะเครื่องเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่า Smart Jet Peel นะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาจากเครื่องกอหน้ารุ่นเดิมๆที่เมื่อก่อนนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องกอหน้าที่อาจจะใช้อัญมณีหรือว่าเพชรซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะทำให้หน้าเนี่ยรู้สึกระคายเคืองได้แต่สำหรับตัว Jet Peel ตัวนี้เนี่ยนะคะเราจะใช้ระบบของแรงดันน้ำนะคะแล้วก็สำหรับน้ำที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำเกลือค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้านะคะซึ่งประโยชน์ของเครื่องตัว Jet Peel ตัวนี้เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับหน้านะคะแล้วก็จะทำให้หน้าเนี่ยดูสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าแรงดันจากน้ำเนี่ยซึ่งเป็นน้ำเกลือเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะซึ่งเครื่อง Jet Peel ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนไข้ที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหรือว่าหลุมรอยดำที่มันลึกมากๆนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้ดีอะค่ะ
สวัสดีค่ะวิจามินนะคะโอ้โหวันนี้จะบอกคุณผู้ชมนิดนึง <laughs> ช่วงนี้จะมาแบ่งปันความสวยให้กับคุณผู้ชมได้มาสวยแล้วก็มาหุ่นดีเหมือนกันค่ะนี่คุณผู้ชมเมื่อก่อนเป็นคนที่ขาใหญ่สะโพกใหญ่ นะคะอาจจะเห็นช่วงบนแล้วดูเล็กใช่ไหมแต่มันไปใหญ่ท่อนล่างหน้าท้องก็แบบแอบปูดเล็กน้อยถึงปานกลาง ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะมั่นใจมากเพราะว่า Perfecta โดยทีมแพทย์มหิดลคุณผู้ชมฟังชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ Perfecta โดยทีมแพทย์มหิดลทำไมถึงติดใจรู้ไหมคะเพราะว่าเขามีในกลุ่มของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม2กลุ่มด้วยกันซึ่งเขาทำการค้นคว้าแล้วก็วิจัยแล้วก็ผลิตโดยทีมแพทย์มหิดลไม่มั่นใจได้ยังไงคะแพทย์ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะนะที่ทำให้มีหุ่นดีพร้อมแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็แบบว่าดูไม่สู้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ทุกส่วนของร่างกายเลยทีเดียวนั่นก็คือ Perfecta Slim ค่ะแต่จะบอกว่าพอเราหุ่นดีเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็อยากจะ ใส่วิ้งวิ้งใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของ Perfecta โดยทีมแพทย์มหิดลอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Perfecta นะคะตัวไว้นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะบอกคุณผู้ชมเลยว่ารับประทานแค่เช้าเย็นวันละ1เม็ดเองประมาณครึ่งเดือนหรือว่าประมาณสัก20เกือบ1เดือนน่ะเพื่อนทักเธอทำอะไรมาผิวเธอสวยจังผิวเธอจัง จะบอกว่าอันนี้มั่นใจมากค่ะเพราะว่าทำให้มีนั้นผิวได้จริงๆใช้ประมาณ2สัปดาห์แรกคุณจับตัวเองดูผิวจะลื่นๆวันนี้มาแบ่งปันความสวยให้กับคุณผู้ชมกับกลุ่มของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะกับ Perfecta โดยทีมแพทย์มหิดลมาหุ่นดีด้วยกันค่ะมาผิวด้วยกันนะคะลองไปใช้ดูค่ะกับ Perfecta โดยทีมแพทย์มหิดลค่ะ